iPhone 13 Pro เผยคอนเซปต์ใหม่จะมาพร้อมกับ Touch ID ใต้หน้าจอ รองรับ Always On Display และค่า Refresh Rate ที่สูงถึง 120 Hz สเปคคร่าวๆของ Samsung Galaxy A52 และ Galaxy A72 โทรศัพท์มือถือราคาหมื่นต้นๆ แรงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 750G จอลื่นไหล 120 Hz รองรับ 5G และบอดี้กันน้ำ IP68 สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ที่มาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 ที่ใกล้จะเปิดตัวในปีนี้ และโทรศัพท์มือถือ 5G ตระกูล A Series ที่ใกล้จะเปิดตัวเช่นเดียวกัน แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 Series หลุดออกมาให้เราได้รับทราบกันในแต่ละวันเลยทีเดียว ล่าสุดมีการปล่อยภาพคอนเซปต์ของตัว iPhone 13 Pro ออกมาให้เราได้รับชมกันด้วย iPhone 13 Pro จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดยรวมเนี่ยคล้ายๆกับ iPhone 12 Pro ที่มีขอบของตัวเครื่องที่ทรงเหลี่ยม แล้วก็จะมีกล้องหลังในแถบสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่จะมีรอยบากหรือว่า notch บนหน้าจอขนาดเล็กนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการแสดงผลที่มากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังคาดการณ์ว่าจะมีค่า refresh rate ที่สูงถึง 120 Hz ด้วย รวมถึงฟีเจอร์ Always On Display และการกลับมาของ Touch ID ที่อาจจะฝังอยู่ใต้หน้าจอแทนปุ่ม Home ก็เป็นไปได้ครับ นอกจากนี้ตัว iPhone 13 Series จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตรุ่นใหม่ประจำปี อย่าง Apple A15 Bionic ที่แรงกว่าเดิม แล้วก็คาดว่าจะมาพร้อมกับราคาเริ่มต้นราวๆ799 เหรียญหรือประมาณ 24,000 บาท โดยในรุ่นของ Pro ราคาจะอยู่ประมาณ 999 เหรียญหรือประมาณ 30,000 บาทครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดก็คาดการณ์ว่า iPhone 13 Series จะเปิดตัวตามกำหนดเดิมในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนเลยทีเดียวครับ และระหว่างนี้คงจะมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ไว้เรามาทยอยอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือ iPhone อยากได้รุ่นใหม่ในปีนี้กด Subscribe ช่องของเราได้เลย มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับเรียกได้ว่าใกล้เข้าถึงงานเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Galaxy A52 และ A72 แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้ก็จะมีข้อมูลสเปคบางส่วนที่เรามาสรุปให้ฟังกันด้วยทั้ง 2 รุ่น ว่าเปิดตัวแล้วราคาและสเปคเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นที่ Galaxy A52 ครับ เขาจะมี 2 รุ่น รุ่นรองรับ 4G แล้วก็รุ่น 5G ครับ โดยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 720G แล้วก็ Snapdragon 750G ตามลำดับครับ ด้านของหน้าจอ Galaxy A52 จะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED 6.5 นิ้ว มีค่า refresh rate 90 Hz ครับในรุ่น 4G และรุ่น 5G จะมีค่า refresh rate 120Hz ในส่วนของกล้องของ Galaxy A52 จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมดถึง 4 ตัวด้วยกันด้านหลัง เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 5 ล้าน และ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของกล้องหน้าจะเป็น punch hole อยู่ตรงกลางด้านบนของหน้าจอให้ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์นอกจากนี้ยังมีหน่วยความจำให้เลือกถึง 2 รุ่นคือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 ด้วยสำหรับราคาของ Galaxy A52 รุ่น 4G จะอยู่ที่ประมาณ 350 ยูโร หรือประมาณ 12,600 บาท ในขณะที่รุ่น 5G จะอยู่ที่ 430 ยูโร หรือประมาณ 15,500 บาทนั่นเอง มาต่อที่รุ่นพี่อย่าง Galaxy A72 จะมีรุ่น 4G และ 5G เช่นเดียวกันครับ ซึ่งใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 720G และ 750G ตามลำดับด้วย เจ้าตัว Galaxy A72 หน้าจอ Super AMOLED Refresh Rate เหมือนกัน มีขนาดจอที่ใหญ่ขึ้นที่ 6.7 นิ้ว มีกล้องหลัง 4 ตัวครับ แต่จะมีกล้อง telephoto ที่ให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลเพิ่มขึ้นเข้ามา นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อีกด้วยสำหรับหน่วยความจำจะเหมือนกับ Galaxy A52 เลยครับ จะมีรุ่นที่ 4G ราคาอยู่ที่ 450 ยูโร หรือประมาณ 16,200 บาท ในขณะที่รุ่น 5G นั้นยังไม่มีราคาที่ออกมาแน่ชัดครับ สุดท้ายนี้นะครับ เจ้าตัว Galaxy A52 และ Galaxy A72 ได้รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 ด้วย และจะมีการเปิดตัวที่ประเทศอินเดียเป็นที่แรกครับ ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ส่วนจะมาเปิดตัวในบ้านเราเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและข้อมูลเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์ก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย